มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ปังมากแพนเค้ก สับขาเรียวสะเทือนรันเวย์ POEM เต็มสิบให้ร้อย สมกับตำแหน่งไทยซูเปอร์โมเดลจริงๆนะคะสำหรับนางแบบนักแสดงสาวแพนเค้กเขมนิจ เพราะว่าล่าสุดเธอเองได้สร้างตำนานบทใหม่ทำรันเวย์แทบลุกเป็นไฟอีกแล้วค่ะ โดยแพนเค้กนะคะได้รับจากพี่ชอน POEM บอกว่าในครั้งนี้นางแบบคือ นางไซเรนหญิงเจ้าเสน่ห์ที่ใช้ความสวยงาม และเสียงเพลงในการล่อลวงให้คนเข้ามาติดทำให้คนหลงไหล เป็นความสวยที่แฝงความร้าย เป็นความสวยงามในหลายรูปแบบนะคะ เหมือนกับโชว์ในครั้งนี้ เพลงแล้วก็จังหวะมันเร้าใจเหลือเกิน ไม่มีครั้งไหนไม่ตื่นเต้น ทำงานกับชุดและผ้าคือสิ่งที่ต้องซ้อม และรองเท้ากินคนที่ท้าทายของ POEM เป็นแบบฝึกหัดของนางแบบที่ท้าทายมากค่ะ และตอนที่เปิดก็ต้องนับจังหวะให้ไฟเปิดพร้อมการเล่นผ้าแล้วก็ต้องสับ แค่นี้ใจก็เต้นแล้วค่ะ ขอบคุณพี่เล็กพี่ๆทุกคนที่ช่วยกันนับจังหวะและปล่อยคิวให้อย่างอุ่นใจทุกครั้ง สนุกที่สุดเพราะคือการทำงานเป็นทีม และที่สำคัญขอบคุณพี่ชอน แล้วก็พี่ๆ POEM ทุกท่านที่ให้แพนได้มีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งของโชว์นี้ค่ะ จริตนางพญาต้องให้คนนี้ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ